ครับก็ถ้าในปกตินะครับ ในกระบวนการตรวจสอบนะครับ ถ้า หลุดจากหนังสือจากทางศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงครับ ไปที่หน่วยงานใดนะครับ กระบวนการมาตรฐานหน่วยงานที่ได้รับหนังสือจากเราครับนับตั้งแต่วันที่รับหนังสือก็จะต้องตอบเราภายในสามสิบวัน
อืม
นะครับ อันนี้คือคือโดยมาตรฐานครับ แต่ทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับในลักษณะเรื่องต่างๆด้วยนะครับ ถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับต้องมีการตั้งกรรมการ ต้องปัญหาเกี่ยวกับที่ดินหรือปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยมันอาจจะใช้ระยะเวลาเกินกว่าสามสิบวันได้ก็อันนี้ก็อาจจะต้อง ขอความเห็นใจนิดนึงเพราะว่ามันก็ค่อนข้างเป็นเรื่องของกฎหมายก็ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับแต่ทางนี้เนี่ย
อันนี้มันปีแล้วเนาะ
ทางเราก็จะพยายามรีบเร่งติดตามให้ครับ
อันนี้มันเป็นอันนี้มันเป็นปีแล้วนะคะเนาะ
เยอะแล้วนะครับ ปีนี้เยอะแล้วนะ
เออเป็นปี
อันอันอันนี้ก็
ไม่ได้แค่สี่สิบห้าวันนะครับ
แล้วนะเออ
อย่างอย่างที่บอกครับว่าอันนี้เป็นศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงก็
น้อยมีหนังสือว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ก็ยังดี
เรา อ่าใช่ครับก็อันนี้เราเดี๋ยวเราติดตามให้ว่าอย่างน้อยก็ต้องตอบท่านหน่อยว่า
อืม
เออ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
เออถึง
อ่านี่มัน
นะครับ
ขั้นไหนอย่างเงี้ย
มันนาน
เพราะว่า
ไม่ใช่เงียบแบบนี้
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยเราก็
มันนานเกิน
เป็นคนประสานให้ในเรื่องของกรณีที่เป็นอำนาจหน้าที่ของใครเราก็พยายามติดตามให้ว่าอย่างน้อยก็ต้องตอบตอบท่านนะครับว่าทำอะไรอยู่
อืม
ใช่
ใช่ใช่
นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามจะผลักดันให้อีกทางนึงครับ
นี่เป็นปีโอ้โห